ใบที่1ได้ไพ่2เหรียญ ได้ไพ่4ไม้เท้า ได้ไพ่ The World ได้ไพ่7เหรียญ ธนูนะ ถ้าเกิดว่ากังวลเรื่องเงินเงินทองทองนะ ถ้าใจคิดกังวลอึดอัดใจ รายรับรายจ่ายหมุนทันไม่ว่านู่นนี่นั่นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ไม่ต้องกลัว หมุนได้ หมุนได้ นะผ่าน คนที่มีปัญหาเรื่องเงินหนักๆนี่ เรียกว่าหมุนได้แบบ เฉียดฉิวเลย นะวินาทีสุดท้ายเลย แต่ผ่าน ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพของคนในบ้านหรือแฟนหรือคนรัก นะครับจริงๆแล้วคนรักของคุณของราศีธนูเนี่ยมีแนวโน้มว่ารายได้ของเขาจะสะดุดลงด้วยหมายถึงว่าถ้าเคยได้มากรายได้มันจะน้อยลงอะถ้าเกิดว่าพูดถึงดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานหรือการเงินของคนรัก นะบางทีคนรักบางคนเขาก็ให้เราเยอะบทบางบทไม่ให้ก็มี หรือสะดุดก็มี นะ ระวัง ถ้ามีคุณมีปัญหาเรื่องการเงินอึดอัดใจเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยสัปดาห์นี้แก้ปัญหาได้แต่แก้ได้ไม่หมดนะไม่ใช่ว่ามาฟังแล้วโอ้โห ดีหมดเลยไม่ได้ทายแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นให้พิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นกันแล้วกันนะครับ ใครที่ตกงาน ถ้างานใหม่ที่กำลังจะได้นี้ การใหม่ที่ทำนี้ ทำไม่ทน ก็เหมือนเดิมเหตุการณ์จะเหมือนเดิม ดังนั้นตั้งใจทำงาน ชาวราศีธนูหลายคนกำลังจะรักษาตัว หรือต้องไปพบแพทย์หรือต้องไปตรวจดูอะไรพวกนี้ ผมก็จะบอกว่าอยู่ที่อาหารการกินประมาณนี้นะ สำหรับคนโสดคงต้องโสดก่อนเพราะไพ่เดทขึ้นในตำแหน่งคู่ นะ ถ้าโสดยังไม่มีคู่จ้ะ ต้องโสดก่อน ระวังถ้ามีคู่ระวังสุขภาพแฟน หรือแฟนมีปัญหาเรื่องงานหน่อยต้องแก้ไขหน่อยประมาณนี้นะครับตำแหน่งของเจ้าชะตาดี นะเจ้าชะตานี่ฐานดวงดี อันนี้แปลว่าความขัดแย้ง ถ้ามีการขัดแย้งกับผู้ร่วมงาน ก็จะต้องตอบว่า บางทีเราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่แน่นอนเหมือนกัน บางคนก็จะรู้สึกว่า ทำไมเราเขาไม่คุยกับเราหรือไม่คุยกับเราเรื่องนี้ไม่รับผิดชอบเรื่องนี้อะไรเงี้ยเรื่องพวกนี้มันก็เกิดจากตัวเราเช่นเดียวกัน นะ ไม่โทษใครนะไพ่ลักษณะนี้ เราต้องหวนกลับมาไต่ตองคิดถึงคำพูดคิดถึงความรับผิดชอบของเรา แล้วเจอกันครึ่งทางจึงจะเคลียร์ปัญหาได้ลงตัว ชาวราศีธนูที่มีคดีความ มีข้อพิพาท เกรงว่าจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ถ้าเจอกันครึ่งทางได้ ถ้าอยากดีอยากจบต้องคุยต้องยอมแต่ถ้าไม่อยากจบก็ปล่อยไว้เงี้ย ยืดเยื้อนะประมาณนี้ เอาละครับ ธนูเกณฑ์ธนูนี่มีเกณฑ์ที่จะซ่อมแซมที่อยู่อาศัยร้านค้านะครับแล้วก็ระวังสุขภาพของคนในบ้านรวมถึงตัวเองด้วย อย่าคิดมาก อย่าพูดมากนิ่งๆไว้จะแก้ไขปัญหาได้เพราะตำแหน่งเงินตำแหน่งฐานนี่ถือว่าดี นะครับถือว่าดีนะครับ โชค 50-50 นะ สื่อนำโชคมาจากสถิติและการคำนวณ สีเสริมชะตาของชาวราศีธนูสัปดาห์นี้เป็นสีน้ำเงินสีดำสีน้ำเงิน ระวังปวดหัวมึนงง ปวดหลัง มีแนวโน้มเรื่องการปวดหลัง ปวดหลังสูงปวดหลังปวดตามึนงงประมาณนี้นะครับ วันที่ต้องดูแลสุขภาพตนเองเป็นพิเศษก็คือวันที่ 13 แล้วก็วันที่ 16 เลขหน้าไพ่เป็นเลข3129